สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มาแล้ว พี่ทองสิไปหาหมอค่ะ
นี่คน
น
ไหนี่
ขึ้นรถครั้งแรก สั้นกะสั้น ย่านกะย่านขึ้นกะยาก
สั้นนิ่งๆ
<laughs>
นี่ไม่ใคร
นี่คนเขาขี่ประจำเขาหูงาน คุณนายก็ไปนะคะ เพราะว่าคุณนายสิต้องหมอนัดค่ะ
คนนี้ดิ
ใส่คนนี้
นั่ง
ฮะโอ้ย
เอากันนะ
รถกระเบกโอ้ยหัวซักหัวขวมหัวทิ่ม เอ้า ท้องเอ้ยน้ำลายเหงยน้ำลายย่อยแล้ว
เย็นแล้วอาบปากเลยน้ำได้ย่อย
สวัสดีค่ะ คุณเปตอง
โอ้คุณได้
โอ้ย คุณนายก็อยากเข้ากล้อง เอา กลัวแซวขึ้นรถได้พี่น้องเอ้ย เขาบ่กล้าขึ้นรถค่ะ
ผมก็เคยถึง ปกติเล่นตามเอา
โอ้ ย
โอ้โค้งแม่โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ หมอบเลย
แล้วนี่ไว้แน่มีตังค์ที่ต้นรถนั่นแม่
ว่าโดน เนาะน้องกูโดนเนาะ
จะไปหาหมอค่ะโอ้ดูน้ำนะคะ
โค้งแล้วไม่ใช่จะโค้งอีกแล้ว โค้งแล้ว มันก็ทำมึงเนาะ
พาคุณนายไปหาหมอกับเจ้าทองนะคะ เจ้า
มีทอง
มีทอง ไปหาหมอค่ะ
นี่ยังล่ะจอดนี่ยังล่ะ
จอดนี่ยังล่ะพ่อใหญ่อุ่นเก็บหอยก่อนติ
โอ้เจ็บหอยพุ่นน่ะ
ฮะ
นี่ยัง นี่ยัง
มันยังดอกมันดังเลยยัง
อีหยังดังรถห้าง
รถห้างอีกแล้ว
เจ้าทองกลัวนะคะกลัว
ย่านเขาเอามาถิ่มเลยเลย
อีหยัง รถห้าง นอนลงนอนลงคุณนายโอ้ย
อยากเห็นทุกเรื่อง
น้ำนะคะเต็มฝั่งเลยนะคะ น้ำเต็มตะลิ่งหมดแล้วท่วมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออยังไง
ดังแห้งติ
รถใหญ่มากพูด โอ้โหไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน อีหยังอะไรสิรุดติ
ตั้ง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 
ภารกิจพาคุณชายทองไปหาหมอนะคะ กว่าจะเอาขึ้นรถได้พี่น้องเอ้ย อันนี้พ่ออูดว่ารถเป็นหยังบุนี่ ตังเอ้ยอย่าตนรถเด้อ
ตัวเนาะก็ยัง หนังคุณนายคือ เป็นสีขาว ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่เอากันเด้อนั่นนั่นจะตกรถอย่ามาอย่ามา พี่ไปยืนทางน้ำ
ยังพี่
มองไปฝั่งไหนก็มีแต่น้ำนะคะ
น้ำท่วมแล้ว
หน้าเขาเด้อค่ะนี่พี่น้อง เป็นทะเลแล้วค่ะ หน้าเขา นี่แตงโมแตงโมน้ำเขายัง แตงโมน้ำบ่ทันเขา
โอ้ยคงมันแบบ
ฮะ เป็นทะเลเลยนะคะ นาข้าว เน็ตชัดบ่ค่ะเน็ตชัดบ่น้อย่านเน็ตหมุน
ได้ยินเสียง
เน็ตบ่ชัดได้ยินเสียงบ่ได้ยินแตะลมบ่ ย่านเน็ตหมุน พาคุณชายทองไปหาหมอค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะชัดอยู่สวัสดีค่ะคุณอาลี สวัสดีคุณชุติภาติมา สวัสดีนะคะ
ยังนี่ก็ย่างไปย่างมาอยู่
อ๋อพาไป ทำหมันค่ะพาไปทำหมันค่ะ คุณนายก็หมอนัดนะคะคุณนายหมอนัดค่ะ หมอนัดไปเบิ่งตาอีกเทีย ได้ตาเบิ่งข้างนี่ตาเป็นตาย้านตาย้านพี่น้องเป็นแผลเลย ตาลิตน
แม่นบ่
เป็นแผลน้ำตาเลยเนาะ สงสัยไม่ทิ่มค่ะ เป็นแผล
แล่นแล้วแล่นบ่แนมแล้ว
แลนบ่แนม แผลน้ำตาเลย
ผมค่ะก็จะโค้งหมดเลย
เสียงอหย่างเนาะ
ยังรถพ่วง
เอาขึ้นรถก็ขึ้นยากยากคุณชายทอง
ลงง่ายเลย
บ่เคยขึ้นจักเที่ย
ถ้าลงง่ายแท้ๆล่ะแปลว่า พี่ทอง อันนี้ก็อยากเห็นทุกอย่าง
ฝนตกนะคะฝนตกอยู่ค่ะตกกับบ่แห้งปานใดดอกค่ะ อุ้มอยู่กับแม่ฟ้าใสนะคะ อุ้ม นาข้าวก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเกี่ยวบ่ทันน้ำก็มาจั่งซี้ล่ะค่ะ
เดี๋ยวปีนี่สวมเอง โอ้ยอย่าปีนดิ
นี่ไงพี่ทอง พี่ทองย่านค่ะ ไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอค่ะ คุณนายชอบเที่ยว ได้ขึ้นรถม่วนเขาล่ะค่ะ บ่แม่นพี่ทองสิเมารถบ่
ปวดหัว
เขาก็เริ่มแปลนแล้วพี่น้องเขาเกี่ยวแปลนหมดแล้วฮะ
รถซิ่ง รถซิ่งรถซิ่ง
รถวัยรุ่นพูด
รถซิ่ง
ดังโอ้ย ยืนซื่อๆบ่เป็นเนาะยืนหม้องใดก็อยู่หม้องนั้นได้มา
อยากเห็นรถซิ่ง แม่ไปเกือบรุดน่ะ
ฮะ
แม่ไป
เป็นหยัง
รถซิ่งโคตร
รถซิ่งแม่นหลุดเลย
พูดเดี๋ยวแม่
พี่ทองย่านค่ะพี่ทองขึ้นที่แรกโตสั่นเลยค่ะ
ยืนนิ่งกัน จะขึ้นได้เลยนะ ออกไป ไป นู่นน่ะ มุดไปเอาเถอะไปเอาแบบมุดไปเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
ไม่ขายผมไม่เปิดเลย
ฮะ ผมเปิดแล้วลมแห้ง นี่นะคะ คุณนาย เมื่อเช้า สงสัยอยากไปบ้านพี่บัวแห้งไม่ได้สนใจพี่ท่องเลยแล่นหนีเลย ฮะ
ไม่ได้ไปโดนแหละเนาะ
เออบ่ได้ไปโดนแล่นไปบ้านพี่บัวยางเร็วเลย
ช่องยางตามกับท่าน
เท่าสั้นละเต
เอา รู้จักเมารถ
ยันเมารถนะ <laughs> พี่ท่องสิเมารถได้ซะนี่
ห่วงเลยนี่ ยังนี่
โอ้ยคุณนายเอ้ย ยางวุ่นอยู่
โอ้
<laughs>
ย
ลมเปิดเย็นสบายแท้เนาะเจ้า
เมารถ
พี่ท่องสิเมารถแล้วนี่ ชอบมากเลยนะคะ มีตังถ้าได้ขึ้นรถ
ต้องไม่ได้ต้องการไม่ได้ เมาเลยอ่ะ ไม่ยังมีการด่าไม่นั่นกันเลย ไม่ใช่มึง
ลมเย็นสบาย มีตังชมวิวค่ะ ได้บรรยากาศนะคะ ดูขาเขานะคะ ปุ่นเกาะอีกข้างหนึ่งไว้ เอ้ยท่าเรา
โอ้
เอาไปเชิดข้างนั้นแล้วก็มุดไปเชิดข้างนี้อีก
ไป
เอ้ย
คนนี้เขาก็อยากเชื่อแต่เขายืนมาอยู่
ยืนว่าอยู่
โอ้ ยังมาก ดัง มึงฟังมึง เดี๋ยวไปอยู่กับมึง
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าต้อย พาพี่ทองไปหาหมอแล้วก็สาวมีตังนะคะ
ฟังมึง
สาวมีตังก็หมอนัดนะคะ
แล้วก็มึงเดี๋ยวไปอยู่กับพ่อ
ซิ่งค่ะพ่ออู๊ดซิ่งมากเลย พี่ทองก็กลัวนะคะ ขึ้นยากมากเลยนะคะ ขึ้นรถ
ผมพูดลง อายุก็ดิ
ส่วนคนนี้นะคะ สนุกมากได้เที่ยว ร่มโกกกินสบาย เดี๋ยวก็จะพาไปทำหมันนะคะ แล้วก็ฉีดวัคซีน ฮะ
โซ่หลุด
บ่ฮู้ดอก ฉีดวัคซีนนะคะ
โซ่หลุดบ่ อาจจะรถได้ เจ้าโซ่รถบ่ เจ้าโซ่รถบ่ กินเนื้อหมู
ฮะ
อยากกินเนื้อ
วันนี้จะพาพี่ทองแล้วก็สาว มีตังไปหาหมอนะคะ วันนี้ พี่ทองขึ้นรถครั้งแรกนะคะ
ไม่ใช่ แม่งบินเขาหู
ให้ตัวน้อยๆสิ
แม่งเขาหูไป
เออ
น้ำตามก็
เดี๋ยวแม่พายก็ขอออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า ลมแห้งเสียงรถกระดังแห้งค่ะ
ใส่สิ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ
จะถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
หรือจะอย่าง